เอาสวัสดีอีกทีหนึ่งอีกครั้งหนึ่ง อธิบายเรื่องการสร้างเส้นกงเรือบนโต๊ะเขียนแบบเพื่อนำไปขยายเท่าของจริง อันนี้ก็ อธิบายแล้วว่า เป็นส่วนผลพลอยได้ของ ของกระผมที่ ที่บอกอเพื่อขยายความให้ท่านเจ้าของเรือทำเอง อ่าทำเองทำ <laughs> ที่แรกจะให้ช่างทำว่าช่างไม่มาอ่าไปติดธุระอื่นก็โอเคท่านจะทำเองละอ่า ก็โอเคก็เริ่มต้นไปคราวที่แล้วตอนที่หกตอนที่หกก็ไปถึงไอ้เรื่องการวางผังไอ้การเออใช่แล้ววางผังกงเรืออ่านี้ต่อต่อไป อ่าอธิบายอีกทีหนึ่งให้ชัดๆคือตัวเนี้ยตัวแบบตัวเนี้ย เป็นตัวที่ขยายเพื่อขยาย เท่าตัวนี้เป็นของจริงเลย เหมือนกับท่านตีแบบเขียนอ่าขึ้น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 โต๊ะ เขียนแบบเนี่ยทำโต๊ะทำยาวเนี่ยสองสองมัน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 กว้างสี่เมตร เราก็ทำไปสักห้าเมตรนะทำไปห้าเมตรนะ ไอความสูงมันสามเมตรห้าสิบก็ทำไปสักสี่เมตรอะไรเงี้ยอ่านะสี่คูณอ่าสี่คูณห้านี่ละส่วนพื้นพื้นทำเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ทำแล้วเพื่อจะขยายเพื่อจะขยายเป็นของจริงไปเลยเอานี้เอาใหม่ ทำของของจริงก็ยกมา เราได้แล้วอ่ะเรียงอย่างมาได้แล้วอย่างจากตรงเนี้ยอ่ามันห่างเท่าไหร่ ห่างกี่เซนอันนี้มาตราส่วนเราเอาเอาไม้สเกลไปวัดตรงเนี้ย อ่าห่างเท่าไหร่ นะ แล้วก็มาวัดตรงนี้นะไปตรงนี้แสดงว่าตัวนี้เราได้ตัวนี้แล้ววงนี้เมื่อได้วงนี้แล้ว เมื่อได้วงนี้แล้วป๊บมาก็เป็นการว่า ไอ เราจะไป อ่า เอาตะปูมามาวาง ได้แล้วเนี่ยนะตอนนี้นี้ได้แล้วได้แล้วเอาอีกทีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวก็จะอธิบายตรงนี้อีกทีหนึ่งว่า เราจะวางยังไงเรียกกงเราวาดมาได้แล้วกงที่หนึ่งกงที่หนึ่งกงที่หนึ่งก็เป็นลักษณะอย่างนี้นะกงที่หนึ่งมันจะลักษณะอย่างนี้ อ่าเดี๋ยวเอาไปตัดไปนู่นเลย อ่า นะ ตัวหนึ่งวางปั๊บมานี่นะนี่ตัวที่หนึ่งวางมานี่ปั๊บ นี่แสดงว่า เอาตีว่าเราเรา ขอบโต๊ะมันมันได้ขนาดนี้ ขอบโต๊ะมันได้ไอ้ขอบขอบวงเรือขอบวงเรือมันได้ขนาดนี้แต่โต๊ะ แต่โต๊ะที่เราตี ที่เราตีทำแบบเนี้ย มา โต๊ะที่เราตีทำแบบเนี่ยน่ะมันจะใหญ่ขนาดนี้ อ่านะใหญ่ใหญ่กว่าหน่อยนึง เพื่อเราทำงานได้สะดวกสะดวกอ้าวโอเค เมื่อตัวนี้ได้ได้ที่แล้วที่เราหยั่งแล้วได้ที่แล้วไง คือขยายมาจากตัวเล็กตะกี้เนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ละมาไว้ตรงนี้ เราก็หยั่งได้เท่านี้เนี่ยความสูงสามเมตรห้าสิบสามเมตรยี่สิบแล้วอะไรแล้วแต่อ่าความกว้างก็สองเมตรตรงนี้มา นี่เรื่องของของการก็มันก็จะมีค่าไอ้ ส่วนตรงกลาง ส่วนตรงกลางเนี่ยของมันเนี่ย นี่นี่ กงมาอยู่อย่างนี้ปั๊บเนี่ยอ่าปั๊บ เราขยายมาแล้วได้เท่าไหร่ ได้อ่า ได้กี่นิ้ว อ่าเอาตัวเนี้ยสี่นิ้วอ่าสี่นิ้วแล้วก็วาดมา อ่าวาดมาเลย นะวาดมาปุ๊บ นิ้ววาดมา เอา ตรงเลยสี่นิ้ว แบบนี้เอาวาดสี่นิ้ว อ้าว หรือส่วนขยักของของกองเรือของไอ้ตัวที่วางกระดูกงูน่ะมันก็จะอยู่ในภาพนี้แหละ นะอยู่ในภาพนี้ อ่า เดี๋ยวจะงงเอาออกก่อนตัวนี้ออกก่อนป่ะ นั่น ตัวนี้มันจะมี รูปตัดออกไป นะ อ่า ครับนี่ อ่า ตรงนี้ปั๊บนี่คือตัวที่วางบนกระดูกงูมันจะออกมาอย่างนี้เนี่ยมันจะออกไปอย่างนี้เนี่ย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  ทำไม่ดีตัวนี้ต้องเป็นตัวตัวตรงนะตัวตรงเลยไม่ไม่ต้องไป อ่าจะรูดไปเลยไม่ได้ต้องมีตัวตรงเพื่อจะวางบนกระดูกงูไงตัวนี้นะตัวนี้อาจจะนี่พอพอเราได้ตัวนี้แล้วปุ๊บสังเกตดูว่าเนี่ย พอเราไปประกอบปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะได้ ได้กงมันก็มันตัวนี้ นี่นี่อันนี้ที่ต่างเอานะที่ต่างเอา เอามัน มันมันใหญ่เหลือเกินไม่เอาวะ มันใหญ่เหลือเกิน มันใหญ่มันใหญ่มากไปไม่ไปไล่กัน นะอ่า แต่ว่าสมสิ่งสมมุติอะสมมติให้ดูไม่เวลา นะเอาใหม่อันนี้จะปั๊บ อืม อืม อ่าแล้วปั๊บอ่า อืม โอเค เจ็ดนาทีแล้วว่าโอ้ยไว อ่ามันก็นั่นหน่อยปั๊บ อ่าโอเค มีขึ้นมานิดนึง มีขึ้นมานิดนึงก็ได้ ว่าใหญ่ไปอีกเล็กเล็กไปอีกแมว โอเคทีละแปดนะ อืม อ่าใหญ่เอาโอเคได้ละได้ละได้ อ่ะโอเค เนี่ยรูปร่างของมันเป็นอย่างนี้ พอสองต่อปั๊บ เพื่อเราพอไปประกอบกรงปุ๊บนะ พอประกอบกรงมันจะมันก็จะได้ มันก็จะได้ในลักษณะนี้ อ่า นี่ มันก็ได้ลักษณะนี้นะเนี่ย เนี่ยโอเคละอ่าเนี่ย นะเนี่ยเมื่ออย่างนี้ได้ลักษณะนี้ อ่าเก้าโมงสิบสองนาทีนะ เนี่ยตัวแรก ตัวแรกแล้วทีนี้ วิธีการเอาละเอาข้างเดียวพอสองข้างงงก็ใช้มันก็ใช้แค่ข้างเดียวละ นะใช้แค่ข้างเดียว ครับนะอันนี้แค่ข้างเดียว ไอ้ข้างท้ายเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง อ่า อ่าเดี๋ยวเอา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 ไอ้จบวันนี้ก่อนแล้วก็เดี๋ยว วันหน้าค่อยว่าไป